อุ้ยมุมใบข้าวสวยมากเลยอะ แสงตรงมุมใบข้าวอะฝูงม้าลายที่วิ่งเมื่อกี้ อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ เล่นกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง
วันนี้
BaiBuaDiary นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาหลานๆไปเที่ยวกันที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์
เย้
แต่ว่าเราจะไม่ไปเดินดูสัตว์นะคะ เราจะไปนั่งรถดูสัตว์กัน เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน
เย้
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปดูสัตว์กัน
ปุริจัง
ทุกคน
เย้
โพลิจังมาด้วยทริปนี้หันหน้ามาดูหน่อยจ๊ะเอ๋ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในกันแล้วค่ะทุกคน
ตรงนี้ ฝั่งหนูค่ะมีนกค่ะ
การจราจรติดขัดเพราะว่ามีนักเลงอยู่กลางถนน เออหลบแล้วหลบหลบน้องหลบแล้ว บ๊ายบาย อุ้ยม้าลายดมอึอะม้าลายดมอึ ไปภูไปข้าวเห็นไหมนี่ไงเห็นไหมอันเนี้ยคืออึเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ใช่ใช่ สวัสดีจ้า
ถ่ายกันแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่มากอะ
เดินมา
ไปค่ะกำลัง enjoy
โกย
ถ่ายรูป บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ด้านในกว้างมากเห็นฝูงยีราฟวิ่งไหมเอ้ยไม่ใช่สิ ฝูงม้าลาย ฝูงม้าลายวิ่งกันอยู่
วิ่งมาแล้ว
อ่ะแล้ว ข้าวซูมฝูงม้าลายให้แล้วค่ะ <laughs> ถ่ายเป็นกล้องต่อกล้อง
เอาเอาเดี๋ยวนี้
อ่ะโอเคโอเคนี่ฝูงม้าลายที่วิ่งเมื่อกี้ โอเค
มันมีแรบบิดไหมอะมามา แรบบิด
และปิดไม่มี
เพราะมันตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
หนูอยากเห็นเสือค่ะ
ใบข้าวอยากเห็นเสือที่สุดเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วใบพลูล่ะ
อยากเห็นกระต่ายที่สุดกระต่ายไม่มี
อยากเห็นกระต่ายที่สุด ต่อไปค่ะเราจะเข้าโซนกวางกันแล้ว
เย้
โซนกวางจะเป็นโซนที่เด็กๆอ่ะชอบที่สุดเลยเพราะว่ามัน
หนูไม่ชอบ
ตะมุตะมิ นี
โอ้นึก่ว่า
เพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาในโซนกวางกันแล้วค่ะ
เย้ ตรงนู้นเป็นฝูง
มีกวางหลายสายพันธุ์เลย เฮ้ยตัวนั้นเหมือนกวางเรนเดียร์เลยอ่ะ
สวยเนาะ
มองมาด้วยอ่ะ
ไปถ่ายอ่ะ
ลูกตัวอะไรนะ
ลูกกอตรงนู้นน่ะ
นี่ตัวนี้เป็นลูกกวางเต็มเลย
อ้าว นี่มันคือตัวนี้มันคือตัวนี้ทุกคนมันคือตัวนี้
อ่ะ มาค่ะ ดูจากโทรศัพท์ไปข้าวอีกครั้ง
ลูกกวางมันจะมีบางตัวที่หนูเคยถ่ายไปตอนนั้นน่ะ
โอ้ยตรงนี้แบบฝูงใหญ่มากเลยอ่ะ
เห็นหนู
นี่นี่ดูสองตัวนี้สิเอาเข่าชนกัน
ตอนที่ถึงตรงเสือทุกคนห้ามเปิดกระจก
ใช่ มันจะมีโซนเสือ ถ้าเราเข้าไปโซนเสือเราห้ามเปิดกระจก
เดี๋ยวมันวิ่งมา
ใช่ เดี๋ยวเขาจะกัดเราเลย เข้ามาในรถได้เลย
ใช่
เสือบอกอร่อยเลยเนี่ย ใบพลูแก้มป่องๆเหมือนซาลาเปาเนี่ย
ได้กินซาลาเปาหมูสับ
ใช
กินหน่อยขอ่กินหน่อย
ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังออกจากโซนสัตว์อันตรายกันแล้วค่ะ สัตว์ต่อไปที่เราจะดูกันมันคือตัวอะไรเอ่ย
หมี ดำ
ผิด สัตว์ต่อไปที่เราจะเห็นนะคะก็คือฮิปโป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฮิปโปของที่นี่จะตัวใหญ่ไหม
ฮิปโปเสร็จก็หมีดำ
อ่ะ
ฮิปโปตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแช่เอาไว้หนูในตู้เย็น
ฮิ ฮิปโปตัวใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น ใบพลูผ่านมาเห็นพู
สีเขียว แอบเปิดตู้เย็นมาก็กินฮิปโปชักแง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 กชักแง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 ก
ชักไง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  ไหนฮิปโปเอ่ย นี่ฮิปโป อ้าว ฮิปโปดำน้ำไปแล้วนี่ คือเราเห็นน้ำบุ๋มบุ๋มบุ๋มแต่เราไม่เห็นตัวเขาอ่ะอุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้ เล่นกัน เดี๋ยวต้องผมมาดู ด้วยมีนกยืนดูฮิปโป โอ้ยเป็นแบบแม่ลูกเล่นกันอ่ะ ใช่ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งตัวเล็กจิ๋ว อืมฮิปโปกลิ่นใช้ได้เลย
เยี่ยมมากนะฮิปโป
ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในโซนหมีควายกันแล้วค่ะ เป็นโซนที่ใบข้าวชอบมาก ถ่ายรูปเก็บไว้เลยใช่ไหมโอ้ถ่ายเป็นคลิปเลยเหรออ่ะ ใบข้าวซูมให้ดูอีกแล้ว น้องยืนเดินอยู่ตรงโน้น นี่สวัสดี สวัสดีหมีควาย อืม เดินมาแล้วเดินมาแล้ว อุ้ย
ทำแบบนี้
เขาตบหน้ากันอ่ะ
ทำไมมันต้องเสยคางด้วยอ่ะ
เขาแสดงความรักหรือเปล่า
ตกใจเลยนั่งเฉย
ตอนนี้นะคะแล้วก็ออกมาจากโซนซาฟารีพาร์คแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ให้พูบ๊ายบายกล้องเลย แอปปูลี่เราไป
โอ้ยเกม